บ่
มาแล้วมาแล้ว
มันคือบ่เห็นหัว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดี เอาเลยแม่
ตอนนี้ แล้ว นอนกับลูก กับย่างอ้อมดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่า จะดูต่อพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอะไรอีก ว่าสิเศร้าหรือบ่เศร้า
มีคนมาเบิ่งเหรอ
แต่คน
หายไวๆไม่หายคนเบิ่ง46คนไลค์12
ปาดข้าวเดียวนะ
อ่ะมึง สวัสดีครับแม่สี
สวัสดีค่ะ
พอ
แล้วราคา มาอ่านแม่บ่เห็นหุง งานตัวหนังสือมันน้อย
สวัสดีค่ะแม่หางดีเป็นไงบ้างคะ
ก็สบายดีขึ้นแน่แล้วจ้า กินยาได้แล้ว
เห็น แม่หางดีกินหญ้าแล้ว
แม่หางดีกินยาแล้ว แต่ตอนกลางวันมีแต่นอนอย่างเดียว บ่กินหญ้า ก็รอเบิ่งอีกพรุ่งนี้ว่าจะเป็นจั่งใด แต่อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
พรุ่งนี้แม่หางดีก็หายแล้ว
ขอให้หายเถอะ เป็นกำลังใจซอยกันเด้อจ้า
แม่หางดีอาการดีขึ้นหรือยังคะขอให้หายไวๆเสียมิ่งไม่ดื้อเลยน่ารัก
เสียมิ่งบ่ดื้อ
มียาถ่านกินไหมมียาถ่านกินไหมคะ
ตาพริกแกไม่กล้าให้กินนะคะ แกว่ากลัวมา อะไรอ่ะเป็น อะไรกับน้ำนมนี่แหละไม่กล้าให้กิน
ส่งกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
แม่สีเก่งแล้วไลฟ์สดได้แล้ว
<laughs>
Good news she is something
อันนี้มีตัวช่วยนะคะ ยายทำไม่เป็นหรอก เนี่ยพี่ดิว หลานชายคนโปรด <laughs> เขามาช่วยทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป.5 ค่ะ เด็กป.5
หมิ่งบ่นอนบ่
มิ่งบ่นอนหมดมือเลยมื้อนี้ แม่นอนกับย่างวนแม่อยู่นั่นล่ะ
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า แม่แม่ FC ทุกคน
มีคนไลค์จะไปคนเบิ่งจะเป็นร้อยเลย เป็นคนเบิ่งคนเบิ่ง เป็นคนไลค์คนไลค์
เดี๋ยวแม่สีก็จะหัดทำอยู่ไลฟ์สดเนี่ย
พาไปหาหมอ
ดูน้องมิ่งสิคะ นู่น <laughs> ไม่นอนทั้งวันเลย น้องมิ่งอ่ะ โอ้โห เฮ็ดหยังนั่น
เอา
กกบอน เออบ่ได้กกมืดมือระวังหลับคาบอนเด้อ มิ่งแม่นสิหลับแล้วตินั่น ฮะ แม่นสิหลับแล้วบ่เอ้า เอา เฮ็ดดีๆเฮ็ดภาพน่ารักให้แม่ FC เบิ่งแหน่ลูกเออ <laughs>
เชื่อมต่อ เดี๋ยวมิ่งน่ารักน่ารัก
เลยบ่ได้เล่นหยังเลย เฝ้าแม่อย่างเดียวเลยแต่มิ่ง ตาคุณยายก็ นั่งดูนอนดู ว่ามิ่งเขาจะทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ เขาเดินแน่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 โอ้ เขาเดินรอบ แม่นอนเขาเดิน วนเดินรอบอยู่นี่แหละ อุดไปแล้ว พ่อใหญ่พริกดังไฟแล้ว
อยากเฮ็ดกระทง
เดี๋ยวแม่สิพาไปเฮ็ดนำแม่แม่ดี
ที่แบบ
ขอบคุณนะคะ แม่แม่ FC ทุกคนที่เป็นห่วง แม่หางดีแล้วก็น้องมิ่งค่ะ ลูกมิ่งค่ะ
คน เบิ่ง84แล้ว
แม่สีขอนะคะ แม่แม่ FC ทุกคน ที่เป็นห่วง ถ้าไม่มี พี่ดิวมา ก็ไม่ได้ดูหรอก <laughs> ทำไม่เป็นแล้วก็ ค่ำแล้ว ตาบ่เห็นหุง
หนึ่งไม่ละ
<laughs> มิ่งว่าละ มาดูทางนี้บ้าง เนี่ย เฝ้าทั้งวัน <laughs> ตะพริก สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังดังไฟให้สร้าง
กำลังดังไฟให้สร้าง
ยุงเยอะ
บอกให้ตกเหล้าอีกแล้ว
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ ยุงเยอะ ดูพี่มิ่ง ดูพี่มิ่ง ดูเสียมิ่ง เออ เออ ยุ่งหลาย ยุ่งหลาย โอ้ยหนู เอาถึงบ่ล่ะนั่นอาสั่งบ่ถึงเด้
คนเบิ่ง100 102 เอาแค่10 นาทีหรอ อีก7 นาทีแล้ว
คนอื่นก็จะได้เบิ่งให้คนเขาเบิ่งหลาย
แม่น
เป็นกำลังใจให้แม่มิ่งนะคะ แม่มิ่งนอนทั้งวันมิ่งเดินรอบเลย เดินรอบทั้งวันเลยมิ่งอ่ะ ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยบ่นอนเว้นเลยเด้อแม่พี่เอ้ย มิ่งบ่นอนเลยจ้ะ
หันไปทาง ปาดงูแหม งูโคตรหลายเลย
ยุงเยอะยุงเยอะ ถ้าว่า เดี๋ยวอีกสักมื้อใดมื้อหนึ่งก็สิมาถ่าย คลิปให้เบิ่งว่า หางดีเขา เอาไม้น่ะไล่ยุงให้ลูก ทั้งคืน แต่ว่า บางวันก็ดูว่าเขาทำไหมจริงๆไหมเขาทำจริงๆ
โคม
เขาเอาไม้ไล่ยุงวิ่ง ยุงหลาย ดังไฟก็บ่อยู่ดอกจ้ะ มิ่งบ่ยอมนอนหมดมื้อเลยเฝ้าแม่
อืม
เฝ้าแม่ทั้งมื้อเลย แต่ตอนนี้ยังบ่ทันนอนอยู่ สินอนตอนใดครับมิ่ง
มิงบอกเป็นหยังครับหลาเป็นห่วง
<laughs> บอกอันแม่ก็บอกว่า เป็นห่วงแม่น่ะอย่าฮ้องให้แม่ตื่น แม่นอนบ่ทันได้โดนเลย
ขอกำลังใจให้แม่หางดีกับน้องมิ่งเยอะๆนะคะ FC
คราวเดียวก็ ฮ้องให้แม่ตื่น ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็กินนม กินนมแล้วก็แม่นอนเพิ่นก็ย่างรอบ ก็คือเด็กน้อยล่ะคือลูกเราล่ะ ก็มาอัน มาเนี่ยมาจับนำหน้านำหูนำคอนำหยังจั่งซี้ มิ่ง
น้องมิ่งน่ารักมากห่วงแม่
ห่วงแม่มากเลยน้องมิ่งอ่ะ เอ้ยยุงเยอะลูกยุงเยอะ บ่ยอมหลับบ่ยอมนอนเลย <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ FC ทุกคนนะคะ ที่ห่วง แม่หางดีแล้วก็มิ่งมงคล ครอบครัว มิ่งมงคลจะไม่ลืมพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ให้น้องมิ่ง
เนี่ย แต่ตอนนี้ยังบ่นอนคือกันเดะนี่บ่นอนเลย ย่างโชว์ตัวอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวแม่หมดมื้อ
โอเค10 นาที8
จาก20 นาที นี่ให้แม่นะแม่บ่เห็นหุง
ลอยกระทงอยู่สาการบินได้บ่
ได้ หมู่เขาก็สิลอยกระทงอยู่สาการบินแหละ
แม่จะถ่ายคลิปบ่
บ่ถ่ายดอก ไปแล้วพุ่น โอ้ยมิ่งเอ้ยมิ่งไปละ บัดนี้วิยุ่งให้แม่เด้อบัดนี้เด้อถ้าแม่นอนนอนเด้อมิ่งมิ่งบ่นอนดอกมื้อนี้ มิ่งบอกว่าผมสิบ่นอนดอกผมสิไล่ยุงให้แม่ แม่หางดีครับ ยุงเยอะ รถน่ะหวอย
คอมเมนต์ แม่ ทางนี้เป็นยังไงบ้างลูกขอให้หายเร็วๆนะคะ หายไวๆนะคะ
ผู้ใด
นี่อยู่ในคอมเมนต์ เสียรักแม่ดูแลแม่ด้วยนะคะเสีย
เขารักลูกเขารักแม่เขามาก
คือทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แม่นเป็นยังไง ขออนุญาต นิ่งเลยล่ะแม่
แบบ <laughs> นี่นะเดียว
กล้องใหม่เลย ยืนมือแม่ แม่ลองยืนมือ นิ่ง เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง เอาไปขอเอาไป
ขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นไม้กันสั่น ไม้กันสั่น
โอเคได้แล้ว
เอิญ
เดี๋ยวอุ้ยนะอุ้ยเดี๋ยว
วางได้อุ้ย
<laughs> สำหรับ FC ท่านใครคอมเมนต์ บางทีแม่สีเรามองตัวหนังสือไม่เห็นนะคะ พี่ดิว ดูกล้องหน่อยลูก โอเค
แม่มองไม่เห็นหรอกพี่ดิวต้องพี่ดิว ถ้าไม่มีพี่ดิวก็แม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกนะอุ้ย ขอบคุณนะคะอุ้ย
ขออนุญาตบอกแทนนะคะ แม่อุ้ยเองค่ะ
ค่ะ
นาอุ้ย <laughs> น้องมิ่งอย่าชนนะคะ ลูกแม่หางดีจะได้พักผ่อนเยอะๆ
ทั้งวันเลย
มีตด <laughs> เสียงตดมาเลย
โอ้โห มิ่งอ่ะ แม่นอนน่ะมิ่งเดินรอบเลยบางทีก็เหมือนเด็ก คือเด็กหน่อยล่ะจ้ะมา จับแก้มจับง่วงจับตาจับปากแม่ ย่างวนไปแล้วก็ จับแม่ก็รอเบิ่งคลิปแม่ถ่ายไว้อยู่
เขาสวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
มุกกี้
มุกกี้ <laughs> แม่มองไม่เห็นหรอกนะคะพี่ดิวเป็นผู้อ่านให้แม่ ตาลายหมด
แม่ขยับขา เหลืออีก6 นาที
แม่จะถ่ายให้ดูประมาณ20 นาทีนะคะแม่แม่ FC
โอ้โหยุง หลายมากเลยยุง
มันก็จะหยุด ถ่ายทอดสดนะคะ
พี่เดียวเก่งมากเลยช่วยแม่สีอ่านด้วย
ก็พี่ดิวนี่แหละเขาอ่านให้แม่ แม่เป็นคนถ่ายเฉยๆแม่อ่านไม่ได้หรอกตาลายหมดอ่านไม่ออกลายเข้ากันไปหมดเลยไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน
ยุงลายบ่จ้า
ยุงหลายจ้า
พากันยุงกัดยุงกัดโคตรหลายเลย
ยุงเยอะ ยุงเยอะ แม่หางดีกำลังกินนะคะ
ยุงกัดยุงกัดยุงกัด ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนไหม
ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นเยอะ กลางวันไม่กินอะไรเลยนอนอย่างเดียว ตอนนี้กินได้แล้วค่ะ ก็รอดูอีกพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง ทุกอย่างได้หมดเหลืออยู่แต่ไลฟ์สดนี่แหละทำไม่เป็น <laughs> เพราะว่ายังไม่สนใจไง แต่ก่อนก็ถือไม้ไม่เป็นหรอกไม้กันสั่น ต่อไปก็คงจะเป็นอันนี้แหละนี่
สาธุให้แม่หางดีหายไวๆอย่าลืมลอยกระทงกันนะคะ ทางนั้น
ก็ทั้งวันเลยวันนี้ทำนั่นทำนี่ แม่ดี FC มาแม่บุญธรรมของดาว <laughs> ทำด้วยกันทั้งวันเลยไม่รู้ทำอะไรมั่ง หลายอย่าง พาหมูดาวไปลอยกระทงอยู่ที่วังทะลุ กลับมาแล้ว ก็มาทำกระทงคนอีกเนี่ย จะลอยคนอีก ดูแม่หางดี เอาไม้ไล่ยุงให้ตัวเอง เออ ทั้งคืนเขาก็ทำให้ลูกเขาอย่างนี้แหละ มีไม้มีอะไรก็ไล่ยุงพับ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 
หายไวๆเด้ออีแม่เสียมิ่ง <laughs>
หายไวๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าค่ะ
แม่หางดีท้องเสียค่ะนะอุ้ยคอมเมนต์
จ้า เออ ช่วยแม่คอมเมนต์ไปเลยอุ้ย <laughs>
ยุ่ง ปาดคน นี่เดี๋ยวคนนี้เด็กที่มานอนบาดเฮา
ไปเข้าบางไหน
มิ่งคงดีใจแม่หางดีกินได้แล้ว
เขาย่างอ้อมแม่เขาทั้งคืนน่ะลูก
ตดหรือว่าอีหยังบ่จ้ะ
แตงแหน่ง
มิ่ง
แม่ง พี่ดิวช่วยอ่าน
สู้ๆนะคะ รักมิ่งมากๆเป็นกำลังใจให้แม่หางดีตลอดนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
แม่หางดีเฮ็ดนี่
หาแนวกิน <laughs>
แม่หางดีสบายขึ้นยังคะ
สบายขึ้นแล้วค่ะ ก็รอดูอาการอีกตอนพรุ่งนี้เช้าค่ะ พรุ่งนี้ จะได้ไอ้อ้วนมันจะมาหาอัปเดตให้ดู
โอ้โหนั่นก็แปลกขึ้น
ดูคุณตาพริก คุณตาพริก
มิ่งไปซอยเอ้ยโมเมน ดีมาต้องเอา
คุณตาพริก เป็นช่างดังไฟ <laughs> อย่าเอาอ้อยให้กินลูก
พ่อบอกว่าอย่าพึ่ง
เอาแนวอื่น
เอาสับปะรด
คุณตาพริกเป็นคนมีไฟ <laughs> เป็นคนมีไฟนะคุณตาพริก <laughs> เจ้ามิง เจ้ามิง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ
คนดู156
อืม
แม่เป็นอย่างมันคือบ่กินสับปะรดอ่ะ มันอยากกินอ้อย
นั่น นั่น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 ดึงอ้อยดึงดึงอ้อยขึ้นลูก
ดึง
เออ ตัวนั้นให้มันกินไป เอาตัวนั้นขึ้นไปขึ้น
ดึง
เออ พอป่ะ
เดี๋ยวพอแล้ว
ว้าย กินได้ก็ขอกินเลยแม่หางดี
พี่ดิวเป็นเลขาให้คุณยายนะ รักจัง มาตามแม่หังเดียงไว้นะ
ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ให้แม่พังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลของเรา <laughs> ขอบคุณนะคะ พบกันพรุ่งนี้เช้าคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ